กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนแห่งประเทศไทยเวทีปทุมวันค่ะ วันนี้ก็เป็นการเรียงลำดับเรื่องที่ดีนะคะแม้ว่าจะมาดึกสักนิดนึงแต่ว่าจากที่คุณสุเทพกำนันพูดถึงเรื่องของรายชื่อตั้ง195ท่านเนี่ยนะคะ ส่วนหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นทีมซึ่งเราทำขึ้นมานะคะเป็นนักวิชาการเราต้องการยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศเป็นกระบวนการคู่ขนานไปกับเวทีชุมนุมของมวลมหาประชาชนซึ่งนำโดยกำนันและกปปส.ค่ะ เพราะว่าสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น ในช่วง3 เดือนที่ผ่านมานั้นก็คือมวลชนของเราเป็น ผู้ชุมนุมที่มีคุณภาพมากๆและมีเจตจำนงแล้วว่าจะต้องการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งนะคะนั่นคือสิ่งที่เราเนี่ยเข้ามาค่ะเห็นว่าคนนับล้านเนี่ยอุตส่าห์ออกมาแล้วเนี่ยนะคะ เรามาร่วมลงขันความคิดเพื่อสร้างสรรค์การปฏิรูปประเทศไทยกันนะคะซึ่งคณะทำงานลงขันความคิดปฏิรูปประเทศไทยนั้นก็มีทั้งสถาบันการศึกษาองค์กรและหน่วยงานต่างๆนะคะจริงๆแล้วทุกเวที7เวทีนี้บางท่านอาจจะได้สัมผัสนะคะมีคนจิตอาสามานั่งพูดคุยกับท่านนะคะนั่นแหละค่ะเป็นกระบวนการที่ทีมเราเนี่ยทำขึ้นมาพูดถึงสภาประชาชนเพื่อรวบรวมความคิดเห็นจากทุกหมู่เหล่าทุกประเภทของกลุ่มชนนะคะมารวบรวมกันนะคะวันนี้มีทีมอาจารย์มีทีมนิสิตนักศึกษามาให้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ค่ะขอเชิญอาจารย์เลยค่ะ
ค่ะ สำหรับพวกเราเนี่ยนะคะเป็นกลุ่มครูสามย่านค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับกลุ่มครูสามย่านเนี่ยนะคะเราลุกขึ้นมาเนี่ยค่ะอาจารย์เพราะว่าเนื่องจากว่ามวลมหาประชาชนมาแล้วใช่ไหมคะและเรากำลังเรียกร้องประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ประชาธิปไตยคืออะไรคือประชาชนมีอำนาจสูงสุดแต่ถ้าสมมติประชาชนมาแล้วแล้วพวกเราเป็นครูและเราอยู่เฉยๆเราจะมีหน้าไปบอกมวลมหาประชาชนได้อย่างไรว่าเราเป็นครูเป็นผู้นำความคิดเราไม่ใช่อาจารย์โลกสวยค่ะนะคะ ด้วยเหตุนี้นะคะพวกเรากลุ่มครูสามย่านก็เลยลุกขึ้นมาค่ะตั้งแต่วันที่13ที่เราเริ่มแยกที่ปทุมวันเนี่ยนะคะว่าเราจะร่วมกันคิดนะคะว่าเราจะพาประเทศไทยของเราเนี่ยไปได้อย่างไรเราก็เลยคิดกันค่ะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่จะต้องขับเคลื่อนคือเรื่องของการปฏิรูปการศึกษานะคะเพราะว่าปัญหาที่เป็นอยู่นายกที่พูดจาต้องใช้โพยเนี่ยนะคะเป็นเพราะว่าการศึกษาแย่มากนะคะค่ะ ด้วยเหตุนี้ค่ะเราก็เลยต้องปฏิรูปการศึกษาแต่สิ่งที่จะปฏิรูปเป็นยังไงที่ผ่านมาส่วนใหญ่เราก็รอฟังว่ารัฐจะทำยังไงนะคะ หรือว่าคนที่มีอำนาจจะทำยังไงด้วยเหตุนี้เราเลยมารับฟังความคิดเห็นจากประชาชนมวลมหาประชาชนนะคะเรามีการตั้งบูธนะคะตั้งแต่วันที่ 13 แล้วก็เลยมีคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นว่าเราจะเปลี่ยนแปลงประเทศด้วยการขับเคลื่อนการศึกษาอย่างไรนะคะและหนึ่งในนั้นก็จะเป็นกลุ่ม ที่มีพลังนะคะมองเห็นว่าการที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนแต่เรื่องการศึกษาเนี่ยคงไม่พอจะต้องขยายออกไปว่าจะต้องมีหลายเรื่องนะคะที่เข้ามาร่วมขนานกันไปพร้อมๆกันด้วยเหตุนี้นะคะก็เลยมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งเข้ามาช่วยกันลงขันความคิดนะคะแล้วก็ร่วมกันที่จะเรียกร้องนะคะแล้วก็ที่จะขอรับฟังความคิดเห็นของประชาชนซึ่งจริงๆนี่อาจจะเป็นรูปแบบอุดมคติของสภาประชาชนก็ได้นะคะพี่น้องมวลมหาประชาชนค่ะ เราไม่ต้องรอใครใช่ไหมคะเราจะต้องเป็นคนแสดงความคิดเห็นเองด้วยเหตุนี้นะคะเราก็เลยจะมีการจัดกิจกรรมนะคะที่จะต้องเปิดเวทีให้กับพี่น้องมวลมหาประชาชนแสดงความคิดเห็นว่าเราต้องการเปลี่ยนประเทศในรูปแบบไหนและเราจะทำอย่างไรในฐานะเราเป็นพลเมืองผู้ตื่นรู้แล้วนะคะทั้งนี้ดิฉันก็จะให้อาจารย์อีกท่านหนึ่งมาเล่าให้ฟังค่ะว่ากิจกรรมที่เราสานต่อออกไปเนี่ยจะมีรูปแบบยังไงค่ะ
สวัสดีค่ะ รูปแบบที่เราใช้ในการดำเนินงานในครั้งนี้นะคะก็จะมี2เรื่องนะคะเรื่องแรกที่เราทำก็จะเป็นเรื่องแบบสอบถามนะคะแบบสอบถามนี้เราก็จะทำทุก7เวทีนะคะ พี่น้องที่นี่อาจจะได้ พบกับนิสิตนักศึกษาของเราที่ให้ตอบแบบสอบถามไปแล้วนะคะหลังจากที่เราได้แบบสอบถามไปแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมีรูปแบบวงสนทนานะคะซึ่งวงสนทนาในที่นี้เนี่ยก็จะ ทำทุกเวทีเช่นกันนะคะโดยวงหนึ่งเนี่ยเราจะกำหนดให้ พ่อแม่พี่น้องเนี่ยไม่เกิน10คนนะคะแล้วก็จะมีนิสิตนักศึกษาเนี่ยลงไป กลุ่มละ2คนนะคะคนหนึ่งก็จะเป็นคนดำเนินรายการส่วนอีกคนหนึ่งก็จะเป็นคนจด ข้อความนะคะพี่น้องที่นี้ก็อาจจะพบกับนิสิตนักศึกษาเราไปบ้างแล้วนะคะ ประเด็นที่เราจะให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกันลงขันความคิดเนี่ยเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องประเด็นที่พ่อแม่พี่น้องอยากจะให้ปฏิรูปนะคะแล้วก็เรื่องที่สองถามพ่อแม่พี่น้องว่าสภาพปัญหาของประเด็นนั้นเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ เรื่องที่สามพ่อแม่พี่น้องอยากจะเห็นเรื่องนั้นเนี่ย ภาพฝันของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ประเด็นที่ข้อที่4ก็ให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะคะว่าแนวทางการปฏิรูปหาทางออกที่เป็นรูปธรรมนี้เป็นอย่างไร ส่วนข้อสุดท้ายนี่เป็นข้อที่สำคัญนะคะว่าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการปฏิรูปประเทศของเราด้วยการ แสดงความคิดเห็นและก็ให้ความร่วมมือนะคะโดยบอกว่าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการปฏิรูปครั้งนี้ได้อย่างไรในประเด็นเหล่านั้นได้อย่างไรนะคะต่อไปก็จะให้นิสิตเนี่ยได้มาเล่านะคะว่าที่ลงทำกลุ่มสนทนาวงสนทนาเนี่ย ได้ ประสบการณ์อะไรบ้างแล้วก็ได้ประเด็นปัญหาอะไรบ้างนะคะขอเชิญ
ครับผมสำหรับการลงกลุ่มสนทนานะครับผมได้ลงพื้นที่กับพี่น้องประชาชนนะครับเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 27 มกราคมนะครับสำหรับเสียงเรียกร้องของพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องแรกที่พี่น้องอยากให้ปฏิรูปนะครับก็คือเรื่องของการเมืองนะครับเป็นสิ่งที่พี่น้องเรียกร้องและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเรื่องคุณธรรมจริยธรรมที่เสื่อมถอยของนักการเมืองไทย และพบว่าทุกครั้งครับพี่น้องที่เราลงพื้นที่ในการรับฟังความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสนทนาไม่ว่าจะเป็นแบบสอบถามประเด็นคุณธรรมจริยธรรมของนักการเมืองไทยเป็นสิ่งที่พี่น้องอึดอัดอึดอั้นตันใจอยากจะระบายและอยากจะบอกกับนิสิตที่เป็น ผู้ที่จะขับเคลื่อนประเทศต่อไปให้ร่วมกันคิดและร่วมกันแก้นะครับสำหรับประเด็นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเราพบว่าปัญหาที่พี่น้องกำลังเผชิญคือการขาดคุณสมบัติที่ดีของการเป็นนักการเมืองซึ่งมีประเด็นประมาณ3ประเด็นนะครับพี่น้องตามที่ได้ไปวิเคราะห์และสรุปมาให้พี่น้องฟังประเด็นที่1ก็คือเขาขาดความซื่อสัตย์ครับคดโกงกินบ้านกินเมืองกินทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดสิ้นจากพี่น้องประชาชนเป็นสิ่งที่เรายอมไม่ได้นะครับและประการที่2ครับไม่มีความยุติธรรมมีความเหลื่อมล้ำในสังคมเห็นพรรคพ้องของตัวเองเป็นใหญ่ไม่คิดถึงพี่น้องประชาชน และประการที่3ครับเขาไม่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันที่เราเคารพ และประการที่4ครับ เขา ไม่ได้ประกอบอาชีพนักการเมืองหรือมีนักการเมืองอย่างเดียวแต่เอาอาชีพของครอบครัวมาแฝงกับการทำการเมืองหาประโยชน์ให้กับตนเองนี่คือประเด็นปัญหาในเรื่องการเมืองที่พี่น้องได้สะท้อนกับนิสิตนักศึกษาครับ และสิ่งสำคัญครับ ภาพฝันที่พี่น้องอยากให้เกิดขึ้น โมเดลหรือต้นแบบของนักการเมืองในฝันพี่น้องได้ให้คุณสมบัติกับนิสิตนักศึกษาที่ได้ร่วมวงสนทนาออกเป็น3คุณสมบัติครับพี่น้องคุณสมบัติแรกครับนักการเมืองในฝันของพี่น้องมวลมหาประชาชนต้องมีคุณธรรมนำใจเป็นประเด็นแรกครับและที่สำคัญที่สุดครับ เขาต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นคติประจำใจไม่คอร์รัปชันไม่โกงกินในการบริหารราชการแผ่นดิน ประการที่สองครับคุณธรรมเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอต้องมีความรู้ไม่มี สามารถอ่านออกภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่วภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วไม่เหมือนใครที่เป็นอยู่ในปัจจุบันภาษาไทยก็ไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษก็ไม่ดีแต่พี่น้องมวลมหาประชาชนอยากได้นักการเมืองที่มีการศึกษาที่ดีและที่สำคัญครับ มีความรู้ความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและยึดหลักตามรัฐธรรมนูญนี่คือเสียงของพี่น้องภาคประชาชนและข้อสุดท้ายครับในด้านสังคมเขาต้องเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความเข้าถึงพี่น้องประชาชนรับฟังความคิดเห็นและสามารถเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องในการแก้ไขปัญหาได้อย่างเร่งด่วนและนี่แหละครับคือภาพฝันหลังจากที่นิสิตนักศึกษาได้ลงพื้นที่กับมวลมหาประชาชนในการรับฟังปัญหาในการปฏิรูปประเทศและสิ่งที่พี่น้องมวลมหาประชาชนได้บอกกับพวกเราในการที่จะมีส่วนร่วมในการแก้ไขเขาเสนอแนวทาง3แนวทางครับพี่น้องแนวทางแรกคือเขาจะรวมกลุ่มครับเช่นพี่น้องเป็นชาวสวนยางเป็นชาวสวนปาล์มรวมกลุ่มกันคิดแนวทางแก้ไขปัญหาจากสิ่งที่ตัวเองเห็นจากวิชาชีพที่ตัวเองอยู่ประการที่2ครับที่เรากำลังเผชิญอยู่และอยู่ทุกวันนี้คือการออกมาเรียกร้องและขับไล่คนไม่ดีออกจากแผ่นดินครับ เป็นวิธีการที่เรากระทำโดยหลักการทางประชาธิปไตยไม่มีอาวุธมีเพียงนกหวีดและหัวใจที่คมกริบของพี่น้องที่จะบาดจิตใจของคนไม่ดีออกจากแผ่นดินครับ และประการสุดท้ายครับพี่น้องคือการเข้าไปมีส่วนร่วมในชุมชนการเข้าไปมีส่วนร่วมในการตรวจสอบทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนี่คือกระบอกเสียงของพี่น้องและข้อที่5ครับกลับจากบ้านไปกลับจากที่นี่ไปพี่น้องจะทำอะไรทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าจะกลับไปสอนลูกสอนหลานสอนเยาวชนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมและเอาตัวอย่างที่ไม่ดีของรัฐบาลนี้ให้เด็กมันเห็นว่าอย่าทำตามครับพี่น้องขอบคุณครับ
โอ้โห ชัดเจนไหมคะขอเสียงน้องวีหน่อยค่ะถูกใจมากๆสำหรับนี่เป็นตัวอย่างนิสิตนักศึกษาซึ่งได้ไปรวมกลุ่มนะคะพูดคุยร่วมลงขันความคิดกับพวกพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะคะยังมีอีก
ค่ะก็นอกเหนือจากตรงนี้นะคะเราก็เลยได้จัดกิจกรรมนะคะที่จะร่วมลงขันกับลุงกำนันด้วยนะคะเพราะว่าเราเป็นครูเงินเดือนน้อยใช่ไหมคะเราก็เลยมีการสร้างกิจกรรมที่บูธเรานอกเหนือจากวิชาการนะคะเพื่อจะให้พี่น้องมวลมหาประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสนะคะเข้าไปร่วมกิจกรรมผ่อนคลายจากในช่วงเวลาที่ตึงเครียดนะคะก็เดี๋ยวจะให้อาจารย์โฮมนะคะเล่าให้ฟังนะคะค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมนะครับที่อยู่ที่เต็นท์ของเรานะครับก็จะมีตั้งแต่ ลูกเล็กเด็กแดงนะครับที่อยู่ในวัยที่กำลังอ่านหนังสือนะครับแล้วก็มีหนังสือนิทานให้อ่านนะครับ มี
มีดูโพยเหรอคะเอ๊ะตกลงติดโรคใครมาคะ
ขออนุญาต ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีเกมลับสมองด้วยนะครับซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากอาจารย์เก่าๆนะครับพี่นิสิตเก่าๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงนิสิตปัจจุบันด้วยนะอันนี้ก็ถือเป็นการลงขันทางความคิดนะครับและแน่นอนว่าในการที่จะพัฒนาประเทศของเราการลงขันความคิดอย่างเดียวคงไม่พอนะครับเราก็คิดกิจกรรมเล็กๆนะครับสำหรับในการลงขันเพื่อที่จะนำเงินมาช่วยสมทบทุนกับลุงกำนันนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำเข็มกลัด นะครับเข็มกลัดนะฮะ มีการทำกระเป๋านะครับซึ่งเป็นกระเป๋าทำมือนะครับหรือกระเป๋า DIY นั่นแหละ นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญครับมีเสื้อด้วยนะครับมีเสื้อด้วยและทั้งนี้ทั้งนั้นครับด้วยความร่วมมือจากอาจารย์เก่าจากอาจารย์ปัจจุบันนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันครับ ครูสามย่านยังคงอยู่เคียงคู่กับพี่น้องประชาชนที่นี่ตั้งแต่วันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมาและในวันนี้ครับพวกเราขอร่วมสมทบทุนกับลุงกำนันครับเป็นเงินจำนวน 100,000 บาทครับ
ขอเชิญคุณปองอัญชลีค่ะ คุณปองยังอยู่ไหมคะ มีเสื้อให้คุณปองด้วยใช่ไหมคะได้ค่ะ
ค่ะเราโชว์ก่อน
มาแล้วปองเชิญเลยค่ะมารับ
โชว์
เจาะจงเลยนะ
อันนี้เป็นวาดมือนะคะ
นี่ค่ะ
ลุงกำนันกับเจ๊ปองค่ะ <laughs> มีใบเดียวในโลกค่ะ
มีเสื้อด้วยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะลุงกำนันกับเจ๊ปองค่ะ
มีโลโก้เราด้วยนะคะครูสามย่าน
ครูสามย่านปฏิรูปการศึกษาประเทศไทยค่ะอันนี้ถูกต้องค่ะปฏิรูปการศึกษาคือเบื้องต้นของการปฏิรูปประเทศไทยถ้าเราไม่มีการปฏิรูปการศึกษาจะไม่สามารถปฏิรูปไปที่อื่นๆได้เลยเพราะถ้าไม่มีการศึกษาจะพูดเรื่องการเมืองไม่ได้พูดเรื่องเศรษฐกิจไม่ได้และไม่ต้องพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม เราจะกลายเป็นคนป่าไม้ขีดไฟเรายังไม่รู้จักถ้าเราไม่ปฏิรูปการศึกษาเราต้องจุดไม้ขีดไฟก่อนที่จะไปทำนิวเคลียร์นั่นคือการศึกษาจะพาเราไปค่ะ
เสื้อด้วยอีกค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะ
Education Reform Reform Education ปฏิรูปการศึกษาประเทศไทยด้วยนกหวีดสีชมพูค่ะ ค่ะ ค่ะคอวีอุยตายสวยค่ะลุงกำนันหนึ่งตัวหนูหนึ่งตัวขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ
ค่ะ นี่แหละค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทีมคณะทำงานลงขันความคิดปฏิรูปประเทศไทยนะคะซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาองค์กรต่างๆนะคะเราถือว่าถ้าเรามีสภาประชาชนร่วมกับกปปส.แล้วเนี่ยขบวนการประชาชนอื่นๆทุกรูปแบบจะนำสังคมไปสู่ธรรมาธิปไตยบนฐานการตัดสินใจที่มีความซื่อสัตย์รู้ชัดดีชั่วและอุทิศตัวเพื่อส่วนรวมขอบคุณมากค่ะ
ไม้นี้เซ็ตไว้สำหรับผมพอดีเลย
ก็ 100,000 บาท
ค่ะเคยให้ไป20,000เดี๋ยวจะสมทบมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ปรากฏว่ากลุ่มที่ขึ้นมาพบกับพี่น้องเนี่ยนะครับนอกจากจะมาร่วมกันลงขันความคิดเรื่องปฏิรูปการศึกษา
ใช่
แล้วก็มีพลังในการนำเสนอข้อมูลมากเนี่ยนะครับ ยังนำเงินมาบริจาคให้อีกคุณปองเท่าไหร่นะฮะ
100,000 บาท
100,000 บาทครับพี่น้องครับขอบพระคุณมากเลยนะครับ ในนามของมวลมหาประชาชนนะครับ ทุกๆเวทีรวมทั้งที่ปทุมวันนี้ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับตั้งแต่อาจารย์ตั้งแต่ นิสิตนะครับซึ่งได้ช่วยกันเสียสละ
ค่ะ
ในการ ร่วมแรงลงขันความคิดและยังมีเงินมาบริจาคให้อีก
ใช่ใช่
มีเสื้ออีกเหรอ
มีเสื้อมาให้ลุงกำนันตัวหนึ่ง
โอ้โหมีเสื้อให้ลุงกำนันด้วย
แล้วก็ให้พี่ปองตัวหนึ่ง
เอ้ยตัวนี้มันไซส์ใครเนี่ยปอง
ลุงกำนันลุงกำนัน
อ๋อไซส์ลุงกำนันเหรอ
ไม่ใช่ฉัน
พวกเราใส่ได้2 คนนะ
จ้า
ฮะ
ตอนติดคุกอ่ะมีเสื้อใส่เยอะเลย
ตอนติดคุกก็ตัดเฉพาะครับ
สีส้ม <laughs> ฉันเห็น
<laughs> ขอบคุณนะครับพี่น้องขอเสียงปรบมือให้กับคณะที่มาร่วมกัน
คุณแจ้งกำนัน ขอบคุณมาก
ลงขันความคิดกันวันนี้นะครับขอบพระคุณครับ
แล้ววันนี้ไปมาหลายเวทีด้วยค่ะขายความคิดปฏิรูปการศึกษาขอบพระคุณพี่อลิศราศิริชุมแสงและอาจารย์จากคารุจุฬาค่ะ นะ